ครับพี่น้องสวัสดีครับคุณแม่มันจะไปหามาแม่เจ้าจะไปหาไสก่อ
ในบ้านดูแลบ่พามันไปทั้งดอนหอทั้งไปทั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจะตามเจ้าไปนำเด้อ
เออ
ค่อยจะไปหาเบิ่งน้ำซอยหมาคุณแม่เพิ่นเสียเนาะพี่น้องเสียแต่หมู่บ้านนี่เด้บัดนี้คุณแม่เพิ่นสิตามเมื่อคืนนี่ก็นำเนาะจนว่าเราบ่ได้นอนเนาะวันนี้เราก็มานอนช่วงเช้าไป
ไม่ได้ไปเอาเงินล่ะ
เออใส่
อันเงินอันบริษัทก็โอนมาให้
เออ
บริษัททีมนี่นะ
ต่อใส่
ไปหามาแป้งนะ
เออไปพี่น้องตามติดชีวิตแม่จันลาเฮาเออครับสวัสดีครับ <laughs> แม่เพิ่นสิไปหามาเนาะตามเราไปเราจะไปหาไสเนี่ยหมาเรามันลักหนีแต่เมื่อวานนี่เนาะเมื่อคืนนี่ก็หาเมื่อคืนน้องมื้อเช้านี่น้องตั้งก็หาหาแต่เช้าก็บ่เห็นปกติมันไปทางใดแม่
มาน้ำมันนี่แหละมันพาไปไปทางไหนสนามาบักกันลาบ
เออ มันไปเฮียนผมนั่นล่ะบัดนี้บ่เห็นมันผมเผลอคราวหนึ่งผมเลยบ่เห็นผมก็คือผมว่าเว้าให้เจ้าฟังนั่นล่ะ <coughs> ผมก็บ่ได้คิดว่ามันสิหนีเนาะเห็นมันวนนำกันอยู่หั่นครับพี่น้องเพิ่นก็หาหมาเพิ่นนำมือละหมาตัวนั้นเราหมาตัวเราฮักที่สุดน่ะนะพี่น้องเสียงมันสิดังแน่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอันบ่ได้ใส่ไมค์เจ้าจะเข้าไปหาในนี่บ่ใช่ไหม
อืม
เออโอ้แดดก็ฮ้อนๆพี่น้องเราเบิ่งห้อยมันเด้อเออ <laughs> เอาซองเบิ่งห้อยมันเด้อโอ้เสียงฟ้าฮ้องฮ้องฟ้าฝนก็ตกเจ้าส่องหาหยังอะ
เอาแล้วเชื่อมันมุ่นเข้าเด้หมาถือยามันก็มุ่นไปทั่วเลย
โอ้ว่าเพิ่นว่าถ้ามันถูกยาแม่นบ่
อืม
โอ้ย้านเพิ่นเบียจังซี่นะพี่น้องมันบ่กลับบ้านแต่เมื่อคืนนี่
มาเล่น
มันชื่อหยังก็แม่
กับบี้
บักบี้เนาะพี่น้องบักบี้ที่หมาตัวมันสิมาเราสิมีสี่ตัวแม่นบ่ตัวหนึ่งมันสิเป็นอันตัวดำขาว
ไปเรียนตลอดเลย
ตัวดำตัวดำขาวนี่มันหู้หู้กว่าหมู่บัดนี้แม่จันลาเราฮักหลายกว่าหมู่บัดนี้มันบ่กลับบ้านบัดบ่เห็นเราส่งเหาะลังหอนว่ามันถูกยาเบียบ่หรือจั่งใดจังซี่นะก็เลยตามหาเมื่อคืนนี่ก็ตามหาเนาะบัดนี้บ่เห็นตอนเช้าก็ถามน้องตั้งอยู่ว่าบ่เห็นน้องตั้งก็ไปหาเห็นลุงพุ่นพุ่นละเพิ่นไปหาทั้งทงพุ่นทั้งทงทั้งทางก็ไปหาหมดละหลังหลังบ้านหลังหยังเสีย อันนี้เมื่อคืนแม่เราก็นำหาบักคักเลย อันเมียผมว่าเราปิดประตูแน่นอยู่นี่มันคือออกได้ว่าจั่งซี้แหม
แม่นมีบักคิวบ่บักคิวที่มีไผไปเล่นพวกแป้งพวกครีมเปิดเบิดเลย
โอ้สิแม่นไอ้คิวเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าไอ้คิวอยู่กับอันแม่
ว่า มันได้เบิ่งบักคิวให้น้ำจะให้มันไปใกล้เฮือนกัน
กับ เพิ่นอยู่กับอัน เพิ่นอยู่กับแม่อ้อยที่นี่แม่อ้อยเพิ่นมาใหม่เพิ่นก็บ่ทันได้รู้จักว่าหมาสิหนีเนาะ เพิ่นมาใหม่บัดนี้เพิ่นบ่ทันได้เลี้ยงหมาต่อไปเราไปเอาเหยื่อให้หมาเราก็กุกๆกลัวๆอยู่ ก็ส่องหาหาย้านมันหมูบมันหยังอยู่นี่เนาะแม่
อืม
ย้านมันหมูบมันหยังจั่งซี้นะ
ตายแล้วนะทั้งตายตาย
เราคิดว่าหมาเราตายนะพี่น้องเดี๋ยวนี้ แต่ว่าคันผู้ใดเฮ็ดนี่ก็คือมีความผิดเด้อพี่น้องคันรู้จักคันมีหลักฐานเพราะว่าหมาเป็นสัตว์คุ้มครองคุ้มครองเนาะ
ถ้าจะเอาคักๆนี่เอา ไปพิมพ์เลยลายมือผู้ใดที่มันวางยานี่โอ้ยจนเขาได้มากราบตีแม่
เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นสัตว์คุ้มครองนะเว้าตามหลักนะแม่เว้า
โอ้ยแม่เราลงทะเบียนพร้อมได้อันเห็นบ่
เออเว้า
เอฟ ซี อัน
เว้าตาม
บ่าวหยอเพิ่นมาฉีดยาฟรีเด้อ
เออเว้าตามกฎหมาย
อบตให้ไปลงอบต
เว้าตามกฎหมายคือว่าเป็นสัตว์คุ้มครองเนาะพี่น้องเพิ่นมีกฎหมายคุ้มครองถ้าผู้ใดเฮ็ดก็คือผิดจังซี้นะพี่น้องแต่เราบ่มีหลักฐานเพราะว่าเราบ่ทันเห็นตัวหมาเราบ่ทันเห็นนั่นแค่แค่ว่าสงสัยซื่อๆนะพี่น้อง
บ่คันมันทางคันมันกินอีหลีหรือว่ามันเสียหายก็ไปเว้ากันเฮาก็สิชดใช้ให้ของเฮามันผิด
เออ เพิ่นย้านว่าหาหมาไปกินไก่ซี้บ่แม่เออไปกัดไก่จั่งซี้
อืม ถ้าสมมติว่ามันทำความผิดของของเฮาหั่น
เออถ้ามันไปทำความผิด
ไปเว้ากันเพราะว่าสัตว์มันบ่รู้เรื่องเฮานี่มันเว้ากันรู้เรื่องที่เสียเท่าใดเฮาก็ยอม
เออ เออ
เพราะว่ามันก็บ่เหนือที่ศาลเพิ่นให้เสียอีก
เออบัดนี้อั่น
ไก่มันบ่ได้มีราคาเท่าหมา
เออมีหยังก็มาเว้ากัน
เออมาเว้ากันมักจังซี่
เออแต่ว่าเราบ่อยากให้ไปทำลายของเราจั่งซี้นะเออ
มันเว้าบ่เป็น
เออมันเว้า
ถ้ามันเว้าเป็นมันบ่มาดอกมันฮู้จักความคนที่ฮู้จักความ
เออ เออเราหมายความว่าคือว่าหมามันเว้าบ่เป็นจั่งซี้นะเราอยากให้ไปเว้ากันมีหยังก็ไปเว้ากันประเด็นเลยสินำนำเลาไปนะพี่น้องนะ ตามเลาไปเบิ่งเลาสิไปหาไส นะ มันเสียแต่มื้อคืนนี่พี่น้องหมาเราบักบี้ชื่อมัน เรากินบ่ได้นอนบ่หลับน่ะ ยินว่าน้องตั้งว่าให้หมดคืนว่าซั่นว่าให้นำหมา <coughs> เดี๋ยวพ่อเด่นสิถามเรา โอ้รถนี่ต้องใช้ไปกรุงเทพเนาะ พี่น้องมันก็สิ นั่นนะ ได้น้องตั้งว่าเจ้าให้นำหมาหมดคืนติ
ไว้หมามัน มีเกิดถ้าแม่มันเห็นหมูมันไปมันก็อยากไปน้ำหมูซื่อๆแต่มัน
เออ
เห็นเขาเฮ็ดมันก็อยากเฮ็ดน้ำเพราะว่าหมานี่มันบ่ได้ปล่อยออกมาที่
เออ ประเด็นก็บ่คิดว่ามันสิหนีเนาะประเด็นเห็นอยู่นำมื้อแลง
คืนบ้านนี่ วางเลี้ยงบ้านในอาบน้ำเกิน
เออ เราอาบน้ำให้มันอยู่ว่าซั่นมื้อแลงวาน ประเด็นก็บ่ได้คิดว่ามันสิหนีเนาะเห็นแต่ว่า
เห็นมือ
แต่ว่าหมู่นั้นเห็นหมดอยู่
เห็น
หมู่หมู่หมู่นำกันนั่นสามตัวนั่นเห็นหมด แต่ว่า ตัวนี้บ่เห็นหาย บ่รู้ว่าไปไสจังซี่นะพี่น้องหาบ่พ้อ ประเด็นเลยมาตามว่าเราสิไปหาไสแหน่ซั่นเด้ เจ้าบ่ได้ถามคนเบิ่งบ่ว่ามันเห็นบ่
ถามอยู่คุ้มน่ะมันบ่ได้มาในบ้านจะเชื่อดอกหมามันย่าน
โอ้ เจ้าคือมาหาในบ้านซั่นน่ะ
มันที่น่าจ้องอยู่แล้วไปแล้วกู
เออ
ย่ามันแล่นมาน้ำหมูค่ะบักดำบักกับกูนะนะ
เออ
อ่ามันมันย่าน มาใหญ่กว่าปัดมัน
เออเราย้านว่ามันแล่นมานำหมู่หมู่เขาจังซี่นะ
เออมันบ่เคยมาอย่างเงี้ยหรอก
เออ ก็เลยตามมาเบิ่งว่ามันสิ ว่ามันสิไปอยู่จั่งใดเนาะ คันเพิ่นเห็นเพิ่นก็สิ เอิ้นบอกดอกว่าหมาย้ายมานี่นี่นะ เนาะ เราย้านแต่ว่ามันถูกยาเบียร์จังซี่นะพี่น้องย้านมันตาย เออเพราะว่ามันบ่กลับบ้าน ถ้ามันกลับบ้าน
ไปไปมันก็กัดเนื้อ
เออ ถ้ามันกลับบ้านเราก็สิบ่เป็นห่วงมันหลายปานนี้ดอกนี่มันบ่กลับบ้านเลย สิครบมื้อแล้วพี่น้องนี่ตอนนี้ก็เที่ยงมื้อแล้ว เที่ยงวันละ เอิ้นหามันหมดคืนเมื่อคืนนี่ก็พากันไปหาหมดคืนน้องตั้งก็หาก็บ่พ้อ น้องตั้งมายืมไฟไปหาอยู่เมื่อคืนนี่ก็ได้ มื้อเช้านี่ก็มาหาพอเด่นเห็นหาอยู่มื้อเช้านี่ก็ได้ ก็สิแวะเข้าไปนี่เนาะ บ่เด่นเลยสิมาตามเบิ่งว่าเราไปหาไสแหน่สิพ้อบ่จังซี่นะพี่น้อง อันนี้ก็คุ้ม ไปทางบ้าน น้องตั้งเนาะพี่น้องเนาะ ประเด็นก็พามาตามติดชีวิตแม่เพิ่นหมาเพิ่นเสียบักบี้หาย เราก็มาหานำหมู่นี้ล่ะพี่น้อง บ่รู้ว่ามันไปอยู่ไสเนาะ เสียงอาจก็สิบ่ได้ยินแหน่เด้อพี่น้องเพราะว่ามันเสียงรถเนาะ คิดว่ามันเข้ามาในบ้านอยู่บ่แม่
เออ ยามันมาทางนั้นมันมาทาง
มันบ่เห็นมือบ่เห็นคืนหนึ่งแล้วพี่น้องกับกับนี่ล่ะมือมือมือหนึ่งนี่ล่ะมือนี้ มันออกจากบ้านปกติเราสิขังไว้ในเรือนเนาะ นำเราไปไสมาไสเราสิบ่ให้มันออกมาเราย้านมันหนีนะ อันนี้มันหนีสิ นำหาอยู่เอ้ยผู้ชายชื่อหยังเนาะนี่เนาะ ฮะชื่อน้ำปั้นบ่ เออ เออ เอฟ ซี เพิ่นว่าสวยว่าซั่น <coughs> ตามหา โอ้ตัดหน่อไม้บ่ มาตามหาพาคุณแม่มันมานำคุณแม่ตามหาหมาเด้อพี่น้องเด้อ บ่รู้หมาเราไปไสเนี่ย บ่รู้ว่ามันไปไสนะพี่น้องบ่กลับบ้าน หาหลายมื้อละ นำหาหมาก่อนหมาหาย <laughs> เออหมายายหาย อืม ที่โดนหาแบบนี้แล้วพี่น้องแต่ว่าสิอยู่ไสแน่ล่ะ แต่ว่าจะไปอยู่ไสล่ะอันนี้บ้านน้องตังเด้อพี่น้องนี่เด้อ บ้านยายน้องตัง นี่บ่ได้บ่ได้เข้าไปนะ โอ้หญ้าก็ขึ้นหลายแล้วล่ะ นี่คือบ้านน้องตังเด้อพี่น้อง
น้ำใจนะป้า
ตามคุณแม่หาหมา หมาเพิ่นหาย โอ้บ้านพี่น้องก็คือเก่าเนาะ นี่ล่ะพี่น้องบ้านอีสานเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ คือสิบ่เห็นเนาะ อ่าไป มาก็หลายหลาย
แต่ก็เป็นมาห้องดอก ที่ข้าวจุดกัน
บ่เห็น หมาหยุ่ยๆดอก ตัวนี้หยุ่ยๆคนหลายๆดอก เพื่อนเขาเอาไปเลี้ยงวะแม่ มันเป็นตาฮักแม่
แต่ว่าไปทางปากกล้องไปปากกล้องอยู่นะ ตายตาย
ผู้ใดจับมันก็ได้บ่
ได้
โอ้ผมย่านเขาเอาไปเลี้ยงละลาย
มันทำดีแล้วมันจมูกมันจับเลย
โอ้
เพราะว่าก่อนมันมาได้รับทีต้องรับโชค
ผมว่าคนเอาไปเลี้ยงผมว่าเนี่ย
บอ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 เลี้ยงดอกมันถ้าบ้าเอาไปเลี้ยง
มันคุณ
ยาก
อ่าเพราะมันเป็นตาฮักไหม หมาตัวนั้น มันขนหยุ่ยๆมันเป็นตาฮักเด้หมาตัวนั้นพี่น้อง
กัดขนาดกัดแป้งกัดอัน ทั่วไปกัด
โอ้เฮียนแถวนี้คนบ่อยู่หลายนะพี่น้องนะเป็นเฮียนร้างเฮียนหยังจังซี่นะ มีคนอยู่ ทางก็บ่ดีดอกพี่น้องน้ำท่วม เป็นเฮียนร้างเฮียนหยังหลาย สรุปแล้วคือสิบ่เห็นดอกพี่น้อง สรุปแล้วคือสิบ่เห็น เออ ตะกี้เข้าไปได้ซั่นน่ะ
แต่ก็เดินมาแล้วไม่บอก
เพิ่นไปถามเฮียนนี่เนาะพี่น้องว่าเพิ่นเห็น ว่าเห็นหมามานี่บ่
ฮะ เรียกว่า มาดังมานะมาลุยนะเอาตัดผมน้ำมันแล้ว ตัวเตี้ยนะ ปากก็เห็นบ่น่ะเนาะ
เรามาถาม
ก็ได้ยินเสียงร้องเสียงหยังหรอวะ
เรามาถามเบิ่งนะพี่น้องว่าเห็นหมาเราบ่นะ มาถามบ้านหลังนี้ล่ะพี่น้องเพิ่นนอนอยู่เปตารางเหล้าเนาะพี่น้องเนาะ
มาน้ำหมูเขาอะนะ
อืม
หมูพามันมามันก็มาเนี่ย
เพิ่นว่า มันมามันมันมานำหมู่เขาจังซี้นะพี่น้องมาแล้วมันบ่กลับบ้าน
เพราะว่า แต่เก่าก็มีตั้งแต่ขังไว้
อ่า มันมาแล้วมันบ่กลับบ้านบัด
ตายแล้วไปเปิดเล่นรีบเล่นอย่างเลยไปเปิดประตู ออกมาทางผู้ป้าก็อยู่แต่ในเฮือนทรง
ก็ก็บ่ได้คิดนำหมาว่ามันสิหนีนี่แหละเห็นแต่มันวนอยู่หั่น โอ้แดดก็ร้อนคัก
ซื้อนมก่อน
เออไป สรุปแล้วคือบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะเราก็สิไปซื้อนมซื้อหยังพ่อเด่นก็บ่ไปนำเนาะพี่น้องเนาะ ครับคลิปนี้พ่อเด่นก็ไว้ส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ